โห กินอิ่มแล้วขึ้นนอนกันสบายเลยนะ ขึ้นนอนกันสบายเลยนะ รอบบ่ายรอบเที่ยงนะเย็นๆนี่เราเอาลงกินใช่ไหม นี่สัตว์เศรษฐกิจจริงๆนะครับผม นู่นเนาะฟางแห้งเตรียมไว้ให้กินตอนเย็นคืนนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ โอ้ พวกนี้อิ่มแล้วไอ้พวกที่กินข้างล่างก็มี อิ่มเล็กแอบขึ้นมานอนกันเลยไอ้ที่ยังไม่อิ่มก็กินกันไป โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ทั้งแพะทั้งแกะรวมกันนะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจอยากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ สามารถโทรพูดคุยกันได้ครับ เบอร์โทร 0981108296 0898290605 ก็เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม เนี่ย โรงเรือนเรายกพื้นสูงประมาณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร 20นะครับ โอ้ยนอนสบายกันเลยหลังจากกินอิ่มแล้วไอ้ที่กินไม่อิ่มก็อยู่ข้างล่างนะครับ แม่ร้อยดอปเปอร์ สำหรับแกะนะครับดอปเปอร์จะเป็นอย่างเงี้ย ขนข้างบนจะหลุดไม่หมด แต่รอบตัวหลุดเกลี้ยงนะครับ แต่ระยะการเจริญเติบโตการจ่ายเนื้อดีมากครับโตไวครับผมลูกดอปเปอร์ เราที่นี่เอาดอปเปอร์100คุมนะครับนี่แม่ซันต้า100ครับ ใหญ่โอ้ยสะดุดเขาสะดุดเขา สะดุดเด็กๆ จะลงไปกินอีกทีก็นู่นละมั้ง 4 โมงเย็นแล้วมั้งเนี่ย ดูท่าทางแล้ว กลางคืนก็มีหลอดไฟไล่ยุงนะครับผมติดให้เนี่ย ได้ผลดีครับ เนี่ย ติดเต็มหมดเลยนะครับผม 6-7 หลอด8 หลอดนะครับ ทุกห้องเลยนะครับ แล้วกลุ่มที่ยังไม่ขึ้นจะมีที่นอนไหมเนี่ย นอนเต็มกันหมดเลยเนี่ย โอ้โห ต้องเว้นไว้มั่งไม่งั้นเขาไปลุยกันหมดนะครับผม เดี๋ยวจะทำความสะอาดไป ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงง่ายโตไวนะครับผมทั้งแพะทั้งแกะ ที่เห็นนี่ ตัวที่ยังไม่ออกลูกคือท้องเกือบทั้งหมดนะครับทั้งแพะทั้งแกะนะครับผม ตัวที่ยังไม่ออกลูกคือท้องเกือบทั้งหมดนะครับ ก่อนปีใหม่นี้ก็จะ ออกมาเยอะนะครับประมาณ 30-40 ตัวนะครับผมก่อนปีใหม่ ทั้งแพะทั้งแกะนะครับผมเฉพาะลูกนะเฉพาะรุ่นลูกนะครับผมที่จะออก มี 20-30 ตัวแม่ที่ท้องอยู่ตอนนี้จะออกช่วงปีใหม่นะครับ ระยะการทั้งสอง 4 เดือนกับ 20 วัน ไม่เกิน 5 เดือนครับ ออกลูกแน่นอนนะครับผม แต่มีแม่แกะขนยาวตัวหนึ่ง ตัวดั้งเดิมเลย เราไม่ได้ปล่อยนะครับ เก็บไว้นะครับผม นอกนั้นขนสั้นฟันตาหมดนะครับ อ่ะ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมนะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้